สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกันอีกแล้วจ้า พามาชมสวนจ้า คนทำไร่ทำสวนก็ จะแบบนี้ละจ้า คนทำสวนก็จะเป็นแบบนี้ นี่ละจ้าสวนของคอย สวนของคอยก็จะเป็นจังซี่ ปลูกผักชีฝรั่งจ้าก็บ่งามปานใดจ้าพี่น้องมันหนาว หนาวเกินไป สะระแหน่ก็มีผักกาดก็มี โรสเบอร์รี่ก็มีโรสเมอรี่จ้า เอาไปใส่อบกะอบไก่ หอมด้วยค่ะนี่ หอมหอมเนี่ยจ้าพี่น้องโรสเบอร์รี่นะคะโรสเมอรี่ นี่ใบชะพลู ผักแพรวผักหูเสือจ้า มีสุย่างเอาโลดเนาะ ปลูกใส่กล่องโฟมด้วยจ้าพี่น้อง ปลูกใส่กล่องโฟมนะจ้า สวยงามตามธรรมชาติ นี่ต้นเชอรี่ไม่รู้จะขึ้นให้ได้กินลูกหรือเปล่านะคะ ต้นเชอรี่จ้า เอาเม็ดมาปลูกค่ะ พี่น้องจ้า เอาเม็ดเพิ่นมาปลูกด้วยจ้า หญ้าก็ขึ้นกับผักกาดกวางตุ้ง ผักกาดกวางตุ้งจ้า ผักแพรวจ้าพี่น้องนี่ผักแพรว แพรวก็งามงามขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าพี่น้องที่รับชมจนจบคลิป นั่นก็ตึกใหม่จ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ตึกใหม่จ้าพี่น้อง